ตำบักหุ่งนี่แหละครับตำบักหุ่งแซ่บว่ามันมีรสเดียวเด้บ่ครับตำบักหุ่งแซ่บมันก็ต้องมีเทั้งเผ็ดเทั้งเข้ม เผ็ดเข้มเปรี้ยวแหน่จักหน่อยนัว อย่างประมาณนี้ครับ <laughs> ถือว่าประสบความสำเร็จย่างออกไปซ่องเลี้ยวเห็นพี่น้องเสียน้ำตารวยๆโอ้ยเนาะเห็นใจสาวงามตา เดือดโตนสาวงามตา เป็นกำลังใจให้นะครับ น้องเอกก็ใช่น้องเอกก็เก่งขึ้นครับ น้องๆเก่งขึ้นหลายคนครับเพราะว่าเขากล้าเพราะว่าหัวหน้านี่ แทนเจ้าของว่าอ้ายดีกว่า แต่เข้ามาอ้ายนี่จะสบายสบายให้เขาได้โซ่ อภินิหารที่เขามีในตัวเขา ให้เขาได้แสดงศักยภาพสิ่งที่เขามีอ่ะคือบางคนเขาก็กักเพราะว่าเขากลัวว่า หัวหน้าสิมองจังไดเนาะอ้ายสิมองจังไดแต่ว่าด้วยความที่นกแบบ บริหารแบบครอบครัวครับแบบบักลาเฮ็ดดูมึงเฮ็ดดูมึงลองเฮ็ดดูกูเฮ็ดมึงเฮ็ดประมาณนี้พี่น้องก็สิสังเกตกะเวลาเห็นไลฟ์สดพี่น้องก็บ่ต้องซีเรียสนำครับว่ามันนกใส่คำเว้าแบบนี้กับทุกคน กับน้องๆทุกคนอยู่นี่ก็คือบอกกันแบบกูมึง บอกกันแบบกูมึงมันเข้าใจง่ายมากเลยครับ บ่ต้องผมบ่ต้องคุณบ่ต้องทันเพราะว่าอยู่นี่มีตั้งแต่น้องตะนุงเจ้าของ ผู้อ้ายก็อ้ายครับของผมอันนั้นเด้ออ้ายอันนี้เด้อก็สิบอกกันสิบ่มีว่าคุณนั่นคุณนี่นะครับ ก็เลยทำให้เขาทำงานง่ายขึ้นนะครับการใช้ชีวิตมันก็รีแลกซ์มันก็รู้สึกว่าเขาอยากทำนะครับเขาอยากเฮ็ด เขาก็จังเฮ็ดบ่แม่นว่าเขาถูกบังคับให้เฮ็ดแบบนี้ บางคนพี่น้องสังเกตเห็นการแสดงเนี่ยกล้าๆกลัวๆกล้าๆเก่งๆย้อนเขามองว่าเขาย่านเขาผิด เขาย่านเขาเฮ็ดออกไปแล้วบ่ถูกใจหัวหน้านะครับซึ่งอยู่นี่มันผมก็สิแทนเจ้าของว่าอ้าย บ่ต้องเอิ้นว่าบอสดอก ยามจ่ายเงินจะเอิ้นบอสก็ได้ ยามจ่ายเงินจะเอิ้นบอสนก โอนเงินไปบอสค่าตัวเขาไปก็จังว่าก็ได้แต่ว่าในหน้างานในการทำงานคือนกอยากให้แบบสบายใจ เหมือนอยู่บ้านตัวเองสินะครับ เหมือนใช้ชีวิตอยู่บ้านแบบมีความสบายใจ กล้าเฮ็ดส่องกระจกเล่นเบิ่งก็น่าเจ้าของกล้าแสดงออกแบบใดออกมา เขาก็เลยแบบกล้าเฮ็ดครับ ปังลูกชายปีนี้เด็กๆก็เก่งขึ้นใช่ครับเขาก็ปลดล็อกของเขา เป็นจังไหนเนาะแม่ออกแม่ตนทั้งนั้น กินข้าวด้วยกันค่ะกินเลยครับพี่นภา ใครทักไม่ได้ตอบ
พวกสปอร์ตมาเน็ตฉันเห็นเมื่อไรเลย
อย่างวันนะครับกำลังขับรถ
เน็ตฉันหมักมา
สวัสดีแม่น้อยครับพี่หาปัง สวัสดีครับสงสาร
เอาอีกหน่อยแล้วเอานอนไปบนพัดลม
สงสาร อีหยังนี่
เรื่องอะไร
อ๋อน้องแพ้วแสดงดี
เคยกำลังมาหลับหลับจะเดิน ไป
เปิดไฟจะเดินพูให้เบรกขึ้นแล้ว
เอาว่า น้ำใส่อ่างแต่
แม่ให้เอกมาเปิดน้ำแซ่อ้างเพราะว่า
เดี๋ยวเปิดน้ำใส่อ่ะ
น้ำมันบก
มีคนมาเบิ่ง
เพราะว่าตัวนี้
นี่แหละแม่แนวคิดน้ำ แม่ผู้สกอนคิดน้ำอองลองอองลองคู่มือ
อันเดียวไปจ้าจำจับพวกสับ ต้องไล่สดอยู่
ลูกนกสุดยอดแล้ว ว่าท่านสุดดอกพี่น้องเอ้ย
ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆ
หันนกสุดยอดนี่ก็ ลูกน้องต้องได้นั่ง BM ผู้ละขั้นแล้วล่ะจังสิสุดยอด ตอนนี้ก็ถือว่าพ่อไปพ่อมาแล้วครับพี่น้อง
นั่งสามล้อเคียงไปก่อนตอนนี้
<laughs> หัวหน้ามีเขาก็อยากให้เขามีอยากให้ลูกน้องมีคือกัน
แม่เจ้าอ่อน อย่ามองมานั่งมา
บ่ได้อัดคลิปเลยในมื้อนี้
ถามเลยสิ
อัดอยู่ ยังบ่ได้เอาลง เอาไอ้เอกเจ้าคือบ่กินเนี่ยมันเหมือนกัน
เอาเรียกอะไรเราเรียกอะไร
ศาลาดาวจรัสฟ้า สมเพิ่นที่ดังไปนาแล้วเพิ่นสร้างศาลาถวาย ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา นางเอกแพ้ว น้องแววก็แสดงเก่งแมนแมนครับน้องแววก็แสดงเก่ง อันบ่ได้เว้าถึงนี่บ่แม่นว่าบ่เก่งเด้พี่น้อง ส่วนสิไล่ซื้อมาสุคนผมก็คิดมันก็หลายเนาะคิดบ่ออกยามสิไล่ก็ได้ไล่แต่ตัวที่เขาเป็นพระเอกนางเอกไปก่อนมีผู้นี้ผู้นี้ ยอมรับพ่อจ๋าครับโอ้ขอบคุณครับผม บ่าวนกเสียใจมากบ่ได้หอมแก้ม มาหอมหลังเวทีเด้อ ผู้ใดไปหอมหน้าเวทีมันบ่ได้หอมดอกเพราะว่า นกก็ save เจ้าของนำครับ save ศิลปินก็ได้ save เจ้าของเพราะว่าด้วยความที่ <coughs> นกย่านถึกดึงไหมครับ ถ้าเดียวหัวสากลงไปนะ
ไปนั่งไอไปนั่งเบิ่งเงิน มือทาบัว จบโซ่ได้คนก็เฮ้วน้ำเบิด อยู่หมอนั่งอยู่หมองนี้
ผู้ใดมีความประสงค์อยากกอดอยากหอมนกบ่ได้แพงดอกไปหอมอยู่ข้างหลังให้เสียดเหงื่อออกร้อนๆ ท่าน้ำหอมหอมอยากหอมไปกอดโลดผมบ่ได้แพงจังเม็ดหน้าเฮ็ดมาแพงๆก็เฮ็ดมาให้ดมให้หอมนี่ล่ะให้เว้าตรงๆซะเถอะ แต่ว่าหน้าเวทีนกขอนะครับสำหรับตัวนกเด้แต่ว่าถ้าศิลปินท่านอื่นเพิ่น ให้หอมอันนั้นก็ถือว่า เป็นเรื่องของศิลปินท่านอื่นนะครับแต่ว่าสำหรับตัวของนกพงศกรหอมได้กอดได้ถ่ายรูปกอดได้เลยบ่ได้องบ่ได้ แต่เขามาข้างหลัง บอกโลดอ้ายขอหอมเนี่ยครับขอหอมเนี่ยจ้า นะครับ แต่ว่าอยู่หน้าฮ้านนกขอสงวนลิขสิทธิ์จักหน่อยเพราะว่า ด้วยความที่ว่าลดปัญหาเพราะว่านกว่าสามารถที่จะให้คน 4,000 5,000 คนมาหอมนกได้นะครับเพราะว่าหยัง มันสิเป็นการบ่เสมอต้นเสมอปลาย ถ้าจะมีผู้หนึ่งหอมแล้ว อีก20คนก็อยากหอมมั้งสิไหมครับ
อิหยัง
เราก็สิทักแต่หอมกันอยู่หั่นมันบ่ได้ร้องเพลงนี่ นะครับก็เลยบอกไว้ผู้ที่มันเสียใจเพิ่นบ่ได้หอมหน้าฮ้าน ไปหลังฮ้านเด้อ <coughs> ดูแลลูกน้องทะลุปุโป่งมา <laughs> เฮ็ดหนามาให้แม่แม่หอมน่ารักที่สุด อยากหอม หอมมันถือมือได้ละถือมือว่าอาบน้ำก็มีดิ สมุทรปราการครับรักอาอายพ่อนกรักมากขอบคุณครับ
นี่นะมันเย็นขึ้นเลย
แม่
ได้นาที
แม่ฟังแล้วซื่นใจ
โอ้ย นอนต่ออีก13 ชั่วโมงกัน นอนต่ออีก13 ชั่วโมงกัน
เอาไอ้แม่งมันคือเขามากคักแท้
ต้องมา นอนอย่างนี้มันเย็นอยู่เลยนอนห้องนอนบ่หลับ ร้อน
วันเกิดอาอายจัดพร้อมกับพ่อบ่ อาจจะได้จัดใส่กันครับ เพราะว่ามันจ่อกัน